สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคลิปวิดีโอของน้องซอฟและ Civic กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอขนมไทยโบราณที่น้องซอฟเนี่ยชอบกินมากๆเลย น้องซอฟชอบกินขนมไทยใช่ไหมคะ มาเริ่มกันที่อันแรกเลยไหมว่าซอฟชอบกินอะไรมากที่สุด อันดับแรกแต่คิดว่าอันนี้ ใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้คือ
กรอบมีกรอบ
หมี่กรอบทำไมถึงชอบกิน
หนูชอบที่มันสีแดงอ่ะ
อ๋อ แล้วมันก็กรอบๆใช่ไหม
หนูไม่ชอบแบบอันเนี้ย
ลองชิมดูว่า
ลองชิมก่อน ลองชิมก่อน
รสชาติ
ไม่
ว่าอร่อยหรือ
เป็นยังไง
ชิม
เปล่า จอไม่ให้ความร่วมมือตรง เดี๋ยวแต่ชิมก็ได้
ซอฟครับ ทำอะไรอะ
โอ้ย ยากเหมือนกันตรงว่า อันนี้น่าจะแบบ สูตรโบราณเลย ซอสครับ นี่
เฮ้ยฮะ
นะลองกินลองกินลองกิน เราล้างมือแล้วเนาะ ลองกินก่อน รสชาติเป็นไง
โชว์หน่อยนะแต่โชว์หน้ากล้องหน่อยสิว่าแบบหน้าตามันเป็นยังไง
อร่อย อร่อยอร่อย
มีกรอบ
อร่อยอร่อย
มีกรอบโบราณ
โบราณ อร่อยซอฟชอบกิน เยี่ยมเลย มาที่ ดื่มน้ำก่อนค่ะ อันดับต่อไปซอฟชอบ อันไหน
เดี๋ยวบอกก่อนว่ามีกรอบเนี่ยมีรสชาติเป็นยังไง รสชาติของมีกรอบ
รสชาติเป็นไง ทำไมถึงชอบ เพราะว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยแล้วมันมีเปรี้ยวมีหวาน
อร่อย
มีเผ็ด
เผ็ดด้วยเหรอ
มีเผ็ดนิดนึง แต่หวานหวานใช่ไหม
อันนี้เอา
หวานหวานเปรี้ยวๆ ต่อไป อันนี้เป็น ขนมเบื้องแยกร่าง แต่นี้ขนมเบื้องก็ไม่ต้องซื้อแบบ รวมร่างแล้ว อันนี้แบบแยกมาให้เราก็สามารถทานตอนไหนก็ได้
ให้เราทำอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวจะทำให้กินเอง โอ้อันนี้ให้ผัก ฝอยทองเยอะมากเลย แล้วก็มีครีม มีตัวแป้ง มีฝอยทอง
ให้ทั้งสองอัน
ให้เยอะมากเลย
ทำไมไม่ซื้อมาหนึ่งทำไมไม่ซื้อมาสองกล่องอ่ะ
กลัวซอฟกินไม่หมดครับ
เดี๋ยวเราจะ
หมด หมด แม่ชมไม่เชื่อ
ลองทำ
ไปซื้อใหม่เลย
อันนี้
ได
แป้งเขาก็จะห่อมาให้ในถุงอย่างดีนะ
ทำให้หนูหน่อยทำให้หนูหน่อย
แผ่นแป้งก็จะเป็นแบบนี้บางๆอย่างนี้
อยากกินอยากกินแล้ว อยากกินแล้ว
นี่ นะแต่ลืมเปิดครีมไว้ อันนี้ก็เป็นครีมเหมือนครีมขนมเบื้องที่ทำ
อยากกินแล้วอยากกินแล้ว แม่หนูอยากกินแล้ว
ครับแต่ให้นาแตทำให้เลย
ครีมติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครีมติด
ก่อน แล้วก็เอาครีมตามครีมนะคะปาดเข้าไปที่ตัว แผ่นแป้ง
ตัว แผ่น
แล้วแต่เลยตามชอบเลยซอฟชอบครีมเยอะหรือครีมน้อย
ครีมเยอะ
เดี๋ยวเราขอดู
ให้มันเต็มไปเลย
นี่นะ
แล้วหนูจะกินยังไงอ่ะ
ซอฟชอบครีมเยอะก็ทาไปนะคะ แผ่นแป้งที่ให้มาก็เยอะเนาะ มีหลายแผ่น แล้วก็ใส่ฝอยทองของโปรดโอ้โหฝอยทองให้เยอะมาก
โอ้หนูเลยว่ะ ของโอ้หนูเลยว่ะ
ไม่ว่า ใส่ไป
แคท เอาทับ
นี่ นี่แบบนี้ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยเหมือนขนมเบื้องแค่มันห่อพับไม่ได้เฉยๆแต่ก็คือขนมเบื้องเลยรสชาติทุกอย่างก็เหมือนขนมเบื้องอ่ะ
ขอกิน
ชอบชิม กรอบมาก
กรอบมาก อร่อย
อร่อย
อร่อยมากกินให้หมดเลย
เอา
โอ้โห
ทำดีๆครับ
อ้าว
กินมั่งนะแต่อ่ะเออให้นะแต่กินมั่ง
กิน แต่ก็ไม่ชอบกินเยอะก็เราก็สามารถทาครีม
ทาครีมน้อยๆ
น้อยๆได
อืม้ อืมอร่อย
แป้งมันจะกรอบครีมก็หวานพอดี
ว่ายมาแรง
ถ้าเราชอบหวานเพิ่มเข้าไปอีกก็
กินจุ๊บจิ๊บ กินจุ๊บจิ๊บ
กินจิ๊บจิ๊บ
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
กินจุ๊บจิ๊บ
ก็ใส่ไป
เราก็ใส่ฝอยทองแต่น้อยเนาะถ้าเกิดสมมติเราไม่ชอบทานหวานมากสำหรับใครที่
ฝอยทอง
ไดเอทอยู่
นี่ อันนี้ก็สำหรับคนชอบ
ครั้งนี้พี่ตาเลือกได้ปะ
ได้ ได้ครับ
สามารถกินเข้าไป อร่อยค่ะ คือขนมเบื้องเลย รสชาติทุกอย่างคือขนมเบื้องดีๆนี่เองเลยแล้วก็แป้งก็ยังกรอบอยู่เหมือนเดิม
ก็บอกแล้วมันดีมาก
เวลาทานเสร็จเราก็พลิก
หนูบอกแล้วมันดีมากเลย
สามารถเก็บไว้ทานได้
หนูเคยกินแล้ว
หลายวัน
ชิม อันนี้ก็ ปิดปากไว้ เอาช้อน
ชอบค่ะ
อืม เดี๋ยวก็แพ็คได้กลับมาเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะ ใช่
เก็บไว้ทานต่อได้อีก อันนี้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเนาะ
อืม
ดึง ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อ่ะต่อไป
ต่อไปซอฟจะหลับตาใช่ไหม
แต่เลือกให้
หลับตาหยิบ ให้นาแต่เลือก
อ่ะ มาแต่เลือกเหรอ
ให้หนูเอาก่อน
อ่ะหนูต้องเลือกก่อน
หนูลองเลือกสิ
เอ้ย
โกงไม่ได้โกง้
โอ อันนี้คือ ข้าวเกรียบ
สิ่งที่
เขาเก็บว่าว
โบราณข้าวเกรียบว่าวโบราณ
หนูชอบมากเลย
ครับ
แบบตีจนพ้น
หนูชอบอันนี้ที่สุดแล้ว
ซอฟชอบอันนี้มากเพราะว่าวันนี้กินไปทั้งหมดกี่ถุง
กินไปกี่ถุงแล้ววันนี้
สองถุง
สองถุงครับ
ทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบ
ก็ซื้อมาอีกอันหนึ่ง
ทำไมถึงชอบ
เลยกิน เลยกินเอามาส่ง
ทำไมซอฟถึงชอบข้าวเกรียบว่าว
ก็อร่อยอ่ะ
มันออกจะรสชาติมันจะออกหวานนิดๆหวานความหวานมันก็ได้มาจากข้าว
แล้วก็ไปซื้อใหม่ หนึ่งอัน
ที่อยุธยามีขายเยอะนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะ
ที่เราอยู่เหรอ
ถุงหนึ่งถุงก็ถุงละ20 บาท โอ้ยขออนุญาตแกะยากนิดนึงกลัวแตก นี่
เ
ออกมาแล้ว
ตรียมมือ
ลงไป ค่อยๆหักทานโอ้โหของซอสแผ่นใหญ่มาก
กัดเลยครับ
แต่กินนิดนึงพอ
อ๋อเข้าไป
ต้องคอยปิดนะกันลมเข้าเดี๋ยวเหนียว อร่อย
ก็หนูเอาได้เยอะอ่ะ
กรอบมาก
มันก็หนูเอาได้เยอะ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
รสชาติเป็นไงบอกหน่อยมีความหวานนิดๆนะแล้วก็กรอบเนาะ กรอบ
กัดแบบถี่ๆสิลูก กรอบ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 เลย
เนาะ วายวายวาย
อร่อย
ไป
ข้าวเกรียบว่าวก็เป็นขนมโบราณ
หาซื้อได้แต่ว่าไม่ง่ายเท่าไหร่เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็หาซื้อยากนะ แล้วก็ต่อไป อ่ะอิ่มไหม กินจนอิ่ม
จะได้
โอ้โหต่อไปเป็นขนมตาลนะคะ ขนมตาลนี่ซอฟก็ชอบกินใช่ปะ
ได้ครับ
ชอบมาก แต่ซอฟไม่ชอบให้ใส่มะพร้าวโรยหน้าใช่ไหม อิ่มไหม กินข้าวเกรียบ กินข้าวเกรียบว่าวจนอิ่มแล้วชอบมาก ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชิมขนมตาลกัน เดี๋ยวเราจะมาบอกพิกัดนะว่าขนมไทยที่เราไปซื้อเนี่ยไปซื้อมาจากที่ไหนเนาะ
หอมหอมหอม
ดมก่อนหอม หอมก็หอม หอมตาลเนาะ นุ่มฟู แบบ
อืม
ได้รสชาติแบบตาลแบบ คือขนมตาลสมัยเนี้ยจะผสมแป้งเยอะ แต่อันนี้ก็คือยังมีความแบบเป็น ขนมตาลอยู่แบบมีเนื้อตาลมีอะไรอยู่
ระวังติดคอนะครับต๊อบ
แล้วก็พอดีคำชิ้นพอดีคำนะคะ เป็นไง
หวาน
อร่อยไหม
อร่อย
หวานอ่ะ
พักก่อนไม่ได้
ครับกินน้ำก่อน
ระวังไว้นะ ขอฝากปากหน่อย ฮ่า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 
เหลือสองชิ้น อัน นี่คืออะไร
ขั้นแล้วแต่ซอฟจะเอาอันไหนต้องจะตั้งไว้อยู่สองชิ้น
ตายแล้ว
ตอนนี้เหลือ2ชิ้นแล้ว
อันไหน
มันก็หลับ
อันนี้
นะ
โอ้อันนี้เป็นทองม้วนโบราณ ทองม้วนสมัยนี้ที่เราเห็นมันก็จะแบบว่าวงใหญ่ๆเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นแบบ
อันนี้สมัยก่อน
วงใช่วงเล็กแบบว่า รีดด้วยน่าจะรีดแบบด้วยมือเลยอะเหมือนสมัยก่อน
โอ้หนูนึกว่าไม่ใช่ทองม้วนนะ เอามาเลยชอบทองม้วน
ไอ้
หนูชอบทองม้วน
ทองม้วนแต่เป็นทองม้วนโบราณ
ทองม้วนเหมือนกัน
ทองม้วนจะมีหลายแบบ
สมัยก่อนเหรอแม่
ใช่ครับ
มันจะอันเล็กเหรอ
สมัยก่อน ใช่อันนี้ก็คือเขาทำเป็นอันเล็ก
ถ้าเป็นอันใหญ่อะ
อันเล็ก
บางทีเขาก็จะเป็นรูที่แบบใหญ่ๆหน่อย
คือเป็นรูอันใหญ่
มีหลายแบบ
ถ้าเป็นอันใหญ่อะแม่ใช้อะไรทำ
เขาก็จะมีที่ม้วนนะลูก มีที่ม้วนแต่
อ๋อ
ขออนุญาต
เป็นแบบ
ไม้ม้วน
ทำ
อาจจะเป็นแกนใหญ่หน่อย
เหรอ ใช้ไม้ม้วนเหรอ
น่าจะเป็นเหล็กนะเหมือนเหล็ก ม้วนเพราะว่า มันมีความร้อน
ใช้เหล็กในการม้วน
ใช่
ใช่ ลองชิม
ถ้าเป็นวงใหญ่ต้องใช้
อันนี้แกนเล็กอ่า
ชนกันก่อนโอ เอ้โอ้ยหักไปเลย
เฮ้ย
ดูของซอส หอม
อ้อโคตรอร่อยเลย
หอมน่าจะใช้น้ำตาลมะพร้าว หอมมากหอมน้ำตาลมะพร้าว โอ้ยเดี๋ยวต้องหา
อร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยไหมครับซอฟ
อร่อยไหม เป็นไงรสชาติเป็นไง
เยี่ยม
เป็นไงบ้างหอมไหม
อร่อย อืมอร่อย
แต่ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวไม่กรอบ แพ็คไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรวางไว้ก็ได้
ตัดน้อย
อบอาย อบอาย
ต่อไป โอ้เป็นไงกินก่อนกินก่อนกินก่อนโอ้
ก่อนรอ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 ให้ซอฟกิน
ไปเลยยา
กินก่อนตอนนี้ก็นั่งรอซอฟกินขนมทองม้วน
ไป
อันนี้ก็อร่อยนะ
โบราณไปก่อน
มีกรอบอันนี้อร่อยมากเลย ใช้น้ำมะขาม
ตื่น มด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 
<laughs>
มด มด
โอ้ยไม่เป็นไร ไม่ชอบ มันหวานไง อ่ะกินให้อิ่มหมดอันก่อน
มดยังไม่ออกเลย
ไม่เป็นไร เขาไม่ได้เข้าไปข้างใน
มันจะกิน
อืม โอเค อร่อยมาก
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ชิ้นสุดท้าย
อันนี้เรียกว่าขนมโสมนัส ทำมาจากไข่ขาวน้ำตาลทราย ตี
หนูไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อซอฟยังไม่รู้จัก
ไม่เคยกินเลย
หน้าตามันเหมือนคุกกี้เลยนะแล้วก็น่าจะใช้น้ำตาลมะพร้าว เพราะว่าสีจะออกไปสีเหลืองๆหน่อยนี่ซิปมาอย่างดีเลย ซอฟต้องลองกิน
กระป๋องกระป๋องแป๊บซี่เลย่แม่ง
นี โอ
มันปลากระป๋องไง
้
ปลากระป๋อง
ซอฟลองกินก่อน นะแต่ว่าอร่อย ลองดูลองดู
ทำไมได้แกะเหมือนกับปลากระป๋อง
ลองสักคำครับ รสชาติเป็นยังไงครับ ชิ้นนี้อาจจะเป็นชิ้นที่ซอฟยังไม่เคยรู้จักเป็นขนมโบราณเหมือนกันแต่ว่าแม่เห็นว่า
แม่เคยกินด้วยเหรอ
เป็นขนมโบราณใช่แม่ก็เลยอยากให้ซอฟลอง
แต่เคยกินด้วย
แล้วก็ใส่มะพร้าวมีไข่ขาวมีมะพร้าวมีน้ำตาลทรายแดง
แต่เคยกินด้วยเหรอ
ครั้งแรก แต่เคยกินขนมสมนัสครั้งแรก แต่เป็น
ขอโชว์รูปร่างของ
อันนี้ครั้งแรกเหรอ อันนี้ครั้งแรกเหรอ
ขนมหน่อย
นี่เป็นแบบนี้
อันนี้ครั้งแรกเหรอนะแต่
บางที่อาจจะใช้น้ำตาลทรายธรรมดาแต่นี้น่าจะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลมะพร้าวนะสีแล้วสีน้ำตาลเหมือนคุกกี้เลย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อันนี้
หวาน
นะแต่เคยกินแล้วยัง
ครั้งนี้ครั้งแรกเลย
จริงเหรอ
ใช่ รสชาติมันจะ
อ๋อ
หวานมัน แล้วก็ หอมมะพร้าวมันมะพร้าวอ่ะ
พอได้แล้ว
<laughs> ซอฟรู้สึกยังไง
ไม่เลย
ชอบไหม
ไม่อร่อย
ซอฟจะไม่ชอบเพราะว่ามีมะพร้าวเพราะซอฟไม่ชอบกินมะพร้าว
ซอฟไม่ชอบมะพร้าว
ยังกินไม่เป็นเลย
ซอฟอยากกินข้าวเกรียบว่าว
ต่อไปซอฟจะกลับไปกินข้าวเกรียบว่าวของโปรด เอาไปเลย ยกไปเลย
เอ้ย
ซอฟชอบข้าวเกรียบว่าว
รับขนม
ขนมตาลขนมตาลก็ถ้าไม่มีมะพร้าวโรยแล้วก็
อุ้ย
ไม่หวานมากในซอฟกินได้
ไม่น่าเลยนะแต่
แล้วแต่กินเอง
อร่อย
อร่อย
ต่อไปจะกินข้าวเกรียบโชว์ ทำไมถึงชอบกินน่ะ ชอบกินเหมือนใคร
เฮ้ย พี่ดี
ซอฟชอบ
เออ
เฮ้ย
กินเหมือนพี่สาวว่าพี่ซีวี
เหมือนพี่ Civic นี่นะ
มันพี่ดี
พี่ซีวีชอบกินข้าวเกรียบซอฟก็เลย ชอบตาม
ตากล้องตากล้อง
พี่ Civic อะชอบกินข้าวเกรียบว่าว
<laughs>
ชอบกินขนมเบื้อง
ที่ถ่ายคลิปไปวันก่อน
มีกรอบ
มีกรอบ
พี่ดี
พี่ซีชอบ
แล้วซอฟก็เลยชอบกินตามพี่ซี ใช่ มันอร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยกรอบ
มันกรอบมันมีความกรอบ แล้วมันก็เป็นข้าวนะมันไม่ได้ทำให้อ้วนมันไม่เป็นขนมผงชูรสเหมือนสมัยนี้เนาะ
เอาข้าวเหรอ
สมัยนี้เด็กสมัยนี้ไม่ควรกินขนมผงชูรสเยอะซอฟไม่ชอบกินขนมผงชูรสใช่ไหม
ชอบข้าวเกรียบ มันเป็นข้าว
<laughs> มันก็ได้ความหวานมาจากข้าว
ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวมันมีความหวานอยู่แล้ว
ข้าวเกรียบไม่ใช่ข้าวเหนียว
แต่ได้ชอบทองม้วน แต่จะกินทองม้วนอีกหนึ่งอัน
เขาชอบข้าวเหนียว
ทองม้วน นี่ทองม้วนอร่อยหอมอ่ะ
เอาอีกเอาอีก
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะอยากให้ซอฟรีวิวขนมอะไร
เครื่องบิน
คอมเมนต์มาได้นะคะ
ข้าวเกรียบไม่ใช่ข้าวเหนียวอะชอบ
ฮะ เขาไล่จากข้าวเหนียว
ขนมพวกนี้เราก็ไปซื้อมาจาก คาเฟ่หอมกลิ่นนะไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะแต่แบบของเขาดีจริงๆอยากให้เชิญชวนมาอยุธยานะ มาเที่ยวคาเฟ่กันเยอะๆ ใช่ไหม
ได้
ร้านหอมกลิ่นนะตั้งอยู่ที่
อันนี้
ตำบลประตูชัยนะอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอยุธยานะคะ
แล้วข้าวเกรียบอ่ะแม่
ตรงข้ามวัดราชบูรณะ
แล้วข้าวเกรียบอ่ะแม่
ที่วิวจะเป็นยอดพระปรางวัดราชบูรณะ
แม่แม่ แม่ลมปิวข้าวเกรียบ
<laughs>
แต่กินเหรอแม่
ความบางเบา
อยากให้พี่เต่ากินนะ
ความกรอบ
อย่ากินลมอย่ากิน อย่ากิน เอาอย่ากิน
พี่เต่าเงินกับพี่เต่าทอง
ตอนนี้ซอฟกำลังฟินกับ
เพลิดเพลินกับการกิน
ข้าวเกรียบว่าว
ข้าวเกรียบว่าว
เอาไหนตอบแม่หน่อยสิว่าขนมทั้ง6อย่างเนี้ยซอฟชอบอันไหนที่หนึ่งเลย
ซอฟชอบอันไหนที่สุด
ที่สุดชอบที่สุดอันไหนที่สุด
ข้าวเกรียบว่าวหรือ
ข้าวเกรียบว่าว
แล้วก็เลย
ข้าวเกรียบว่าวกับขนมเบื้องอันนี้ซอฟชอบสูตรตอนนี้ในตอนนี้ แต่จริงๆซอฟก็ชอบทุกอย่างใช่ไหมเว้นอันนี้ อันนี้ยังใหม่ไป ขนมโสมนัสอะไร
มันไม่เคยกินเลย
ยังใหม่ไปสำหรับซอฟแต่อันนี้ก็คือของชอบของซอฟเอง
ซอฟครับเดี๋ยวปิดคลิปก่อน
ปิดการรีวิวก่อน อ่ะเป็นไง
แล้วทำยังไง
วันนี้ก็เราก็ขอจบการรีวิวขนมไทยที่น้องชอบทานไปแค่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็คอยติดตาม Subscribe ให้เราด้วยนะคะว่า
ช่อง Civic and Soft นะคะ
ในคลิปหน้าเราจะมีอะไรมานำเสนอให้น้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากช่องเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเอาเร็วครับ
ขอบคุณครับก่อนซอฟวางขนมแล้วไหว้สวยๆหันหน้ามาเร็ว
ครับหันหน้าไปนู้น
แล้วอย่าลืมซอฟ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด Subscribe ช่อง
Civic and Soft
Civic and Soft ด้วยค่ะ
and Soft
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยซอฟบ๊ายบายก่อน บาย